โอ้ สิ้นเลย ไม่ไหวแล้ว อืม โอ้โหข้างนี้ยกไม่ได้เด้อบาดต้องใส่ข้างซ้าย ข้างขวายกไม่ได้นะ
เฮ้ยไปเด้ ปาด
เป็นหมู่เป็นหมู่
เฮ้ยเห็นบ่
เป็นหมู่เห็นอยู่ขาวเห็น
เห็นเห็นเห็นในกล้องเห็นบ่
อืม เออเห็นแล้ว
โอ้เบิกรอบเลย
โอ้เราหยาตัวใหญ่ตัว ตัวน้อยก็
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้โหโอ้
อืม
ตัวน้อยเขากับปล่อย
อืม
ว่ายิงคือดึงออกมามันของ
น้อยก็ปล่อยตัวน้อยน้อยบ่
ปล่อยนะ
ปล่อยแล้วตัวน้อยปล่อย ตอนนี้เขาเดือกแล้วเรา เขาจะตัวใหญ่เลยอืม
นี่ ดูดิ
ตัวนี้ตัวตัวใหญ่อืม
โอ้รุ่นนี้ได้เบิดนี่
อืมนี่แบบ
โอ้ นี่ ได้เบิดนี่ โอ้ยัง
อืม
เอาไปแบ่งเป็นห้องอะไรนะ อืม
หาอยู่นี่มีตัวใหญ่นี่พอแห้งตัวน้อย ตัวรุ่นกลางๆอืม
ปล่อยนี่ปล่อยนี่ปล่อย ไอ้ชิมลงมักเด่น
โอ้ตัวน้อย
เรามักปลานิ่น
อืม
เราไป เราว่ามัน แสบมันบ่คือปลาบอไหม
กินไม่หมด ก็คือปลาเลี้ยง
ปลาบอมันบ่ค่อยแสบ
ปลาธรรมชาติมันแซ่บนะ
เอา
ทอด
ไปแบ่งมือแบ่งพวกลง
อืม
โอ้ดีเลย บาดมือ
อืม
ปล่อย
ปล่อย
เดี๋ยวนึง ลอง
นี่เสื้อแรกนี่เนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้คือสองนาที สองนาที
เดี๋ยวสองนาทีเลย
อืม
โอ้กระตัวเขาสียางมากพี่
เออแม่น
วันนี้ปลามันติดหลายตัวยุบปลด มันใส่เวลาปลดด่วน มันขึ้นอยู่ว่าเขาได้ปลาบ่ได้ปลา มันเขาได้ปลาหลายมันก็ใส่เวลาปลดนำ
นี่มันสถานตัวใดวะ
สะพานอย่างนี้ เขานิคมบางเพียง
โอ้ย
โอ้ยจะพูดไล่ไล่นั่นไล่นก เอา
อืมเอาเลย
เอออู้ป่าสัตว์นี่
แล่นออกแล้วเนี่ย นี่มีเส้น
เอาเฝ้าลากเดี๋ยว ลงหอดพื้นบ่ได้ ที่บ่ต่ำวะ
ตาม
บ่ต่ำเลยหรอก บ่ได้ลองบ่ได้เอ๋อ
ปิด